คือฟ้าไม่ได้นับเวลาเลยว่าแผลเราหายตอนช่วงไหนบ้างอะไรบ้างนะคะ คือรู้ตัวอีกทีนึงคือมันหายไปแล้วทุกคนเข้าใจใช่ปะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel จ้า วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมาใช้เทคนิคนะคะ ในการแต่งหน้ากลบรอยแผลเป็นนะคะ รอยดำรอยแดงจากสิวเนาะแล้วก็จะมาใช้เทคนิคนะคะในการรักษาแผลเป็นหลังจากโดนน้ำมันกระเด็นเข้าหน้านะคะ บอกได้เลยว่าเทคนิคนี้นะคะ หายได้ไวมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าในการรักษาแผลเป็นของฟ้านะคะ หายได้ยังไงนะคะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่ารอช้าทุกคนไปดูกันดีกว่าจ้าโอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะมาเริ่มนะคะเดี๋ยวฟ้าจะมาแต่งหน้ากลบรอยก่อนละกันเนาะแล้วฟ้าค่อยพูดเกี่ยวกับเรื่องของการรักษารอยควบคู่ไปด้วยละกันเนาะมาเริ่มมาดีกว่า ตอนนี้นะคะฟ้ายังไม่ทาสกินแคร์เนาะเดี๋ยวฟ้าขอตัวทาสกินแคร์ก่อนละกันนะการรักษารอยแผลของฟ้านะคะฟ้าไม่ได้ไปพึ่งหมอเลยนะคะ คือฟ้า search หาในอินเทอร์เน็ตเองเนาะแล้วก็ทดลองใช้เองนะคะ ซึ่งก็ผลปรากฏมาว่าแผลเป็นจากการโดนน้ำมันอะคือมันไม่มีแล้ว นี่คือหน้าสดเลยนี่คือทาสกินแคร์ดูเลยนะคะว่ามันไม่มีแล้วจริง ๆ แล้วการที่เราจะรักษารอยนะคะสกินแคร์ที่เราใช้มันก็มีส่วนของการที่ช่วยในการรักษาเหมือนกันนะคะ เช่นฟ้าใช้ว่านหางจระเข้นะคะของสมูโตะนะคะในเซเว่นแต่ของสมูโตะฟ้าหมดแล้วนะคะฟ้ารีบของ In Beauty มาใช้แทนนะคะ ซึ่งในนี้นะคะมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้กับผิวด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้คือหน้ามันจะขาดน้ำต่อไปนะคะทุกคนวิตามินซีนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการรักษารอยเหมือนกันนะรักษาพวกรอยดำรอยแดงจากสิวได้ด้วยนะคะ ต่อไปทุกคนทาลิปมันนะคะ ตอนนี้ฟ้าทาลิปมันเสร็จเรียบร้อยนะคะ คือทาก่อนเปิดคลิปไปแหละ อ่ะเดี๋ยวฟ้าจะมาแชร์เทคนิคของการแต่งหน้าก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยพูดเกี่ยวกับการรักษารอยนะจ๊ะ เทคนิคการแต่งหน้าของฟ้านะคะหนึ่งเลย แผลเราต้องหายก่อน เช่นสมมติว่าแผลตกสะเก็ดหมดแล้ว แต่แค่ทิ้งรอยดำนะคะ แต่เราต้องออกไปข้างนอกนี่แหละคือสามารถแต่งหน้าได้2นะคะ แผลพวกตกสะเก็ดหรือแผลสดนะคะ อย่าเพิ่งแต่งหน้าเนาะเพราะว่าแผลตกสะเก็ดนะคะ คือมันจะเป็นผิวแห้งๆใช่ปะเวลากบรอยเงี้ยมันก็จะกบไม่ได้เนาะและส่วนแผลสดที่ฟ้าบอกว่าอย่าเพิ่งแต่งหน้า คือตอนที่ฟ้าเป็นแผลนะคะ คือฟ้าจิตตกมากขนาดที่ว่าฟ้าแต่งหน้าทับแผล ซึ่งมันเป็นคราบแล้วมันไม่ดีทำให้แผลติดเชื้อได้ง่ายนะคะ นี่ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันเนาะที่เราต้องพึงระวังนะคะอ่ะมาเริ่มเทคนิคกันดีกว่าเนาะก่อนที่จะพูดมากไปกว่านี้นะคะ เราจะดูแผลก่อนนะคะว่าแผลเราเป็นในลักษณะแบบไหน เช่น ถ้าเป็นรอยดำนะคะ ให้ใช้สีแดงกบเนาะแต่ถ้าสมมติเป็นรอยแดงให้ใช้สีเขียวกบนะคะ เช่นเจ้าตัวนี้นี่เลยค่ะทุกคนเบสสีเขียว สามารถกบรอยแดงเราได้นะคะ มันจะช่วยเบรกสีเรานะคะ แล้วก็กบคอนซีลเลอร์ทับมันก็จะดูแบบเนียนธรรมชาตินะคะ ส่วนรอยดำไม่ใช่สีแดงนะคะ ก็ใช้เป็น base สีชมพูก็ได้ หรือจะใช้เป็นลิปสติกหรือจะใช้เป็นครีม blush ก็ได้นะคะ แต่จริงๆอ่ะการแต่งหน้าของฟ้าฟ้าไม่อยากให้ทุกคนสิ้นเปลืองเยอะเนาะฟ้าก็เลยจะ adapt ในการใช้นะคะ เช่นรอยดำตรงคางฟ้าแบบนี้ใช่ไหมฟ้าก็จะใช้เป็นครีม blush ของไดโซะนะคะ ราคาแค่60 บาทเนาะแต้มทับไปก่อนเลยนะคะ โอเคซูมมาใกล้ๆแล้วนะ จะบอกว่าหน้าแย่มากอะแบบ ไม่ไหวอะจริงๆ และรอยก็หายเลยเห็นปะเราก็จะบีบก่อนนะคะ บีบเสร็จปุ๊บเราก็จะแต้มเลย ตรงไหนมีรอยดำนะคะ แต้มไปเลย แต่ถ้าสมมติเป็นรอยแดงอะไรอย่างนี้ เราก็ค่อยใช้สีเขียวกบนี่เราก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้นิ้วเรานะคะ เกลี่ยนะคะ เพราะว่าจะมีความแน่นกว่า แล้วก็ดูโอเคกว่าในการใช้ฟองน้ำนะคะ ก็จะใช้ blend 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 ไปเลยเนาะแบบนี้ ที่ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วยเบรกสีของรอยได้นะคะ มันก็ไม่ใช่ว่ากบแบบสนิทขนาดนั้น เสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคน ฟ้านะคะก็จะใช้เป็นรองพื้นก่อนนะคะรองพื้นที่ฟ้าจะใช้เป็นของ In Beauty เจ้าตัวนี้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครชอบใช้รองพื้นแบบไหนที่เหมาะกับตัวเราใช้แบบนั้นไปเลยเนาะแต่ส่วนตัวชอบใช้ In Beauty นะคะฟ้านะคะก็จะไว้หลังมือก่อนเนาะแบบนี้แล้วก็ค่อยๆ tap นะคะ เทคนิคนี้นะคะบอกได้เลยว่าแต่งหน้ากลบรอยและธรรมชาติแน่นอนจ้ะก็จะแต้มๆอย่างนี้ไปทั่วๆหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะฟ้าชอบใช้ฟองน้ำนะคะ เกลี่ยมากเลยเนาะแล้วก็จะเกลี่ยเลยนะคะ ค่อยๆกดเนาะทุกคน เราจะไม่ปาดนะคะ เราจะใช้วิธีการ tap ๆกดๆเนาะแบบนี้เลยค่ะ คือมันแบบว่าจะธรรมชาติมากๆ แล้วก็บางเบาสุดๆเลย ลงผิวหน้าเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งมันก็โอเคมากๆเลยนะทุกคน แต่จะเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โดยใช้คอนซีลเลอร์เนาะในการแปะทับอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะทับอีกรอบหนึ่งเนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็รอคอนซีลเลอร์นะคะเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะให้เขามีความที่แบบเนื้อเหนียวๆหน่อยเนาะ มันก็จะปกปิดได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเราเซ็ตคอนซีลเลอร์เสร็จใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะใช้นิ้วเรานะคะ ในการเกลี่ยเนาะ มันก็จะแบบว่าปกปิดได้ดีมากกว่าใช้ฟองน้ำนะคะ แบบนี้เลยทุกคน คือตอนนี้รอยที่คางฟ้าคือหายแล้ว แล้วธรรมชาติออกมาเห็นปะช่วงในระหว่างวันนะคะ ก็จะมีความมันส่วนเกินออกมาทำให้ส่วนที่เราปกปิดมันหลุดออกได้ง่ายกว่าคนอื่นๆนะคะ แนะนำเลยให้ใช้แป้งนะคะกดทับอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนตัวจะใช้แป้ง 2 ตัวเนาะ ก็จะใช้ของ U-Star นะคะ แล้วของ Style 71 นะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ทำหน้าที่แตกต่างกันมากๆเลยเนาะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะฟ้าจะ tap ไปทั่วใบหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีสรรพคุณคือบางเบามากๆ แล้วมันไม่ทำให้รองพื้นที่หน้าเราเปลี่ยนสีเลย แล้วเหมือนแป้งล่องหนมากๆเลยนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะได้หน้าเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ส่วน U-Star นะคะที่ฟ้าใช้อะเพราะว่าแป้งตัวนี้มันช่วยในเรื่องของการปกปิดได้ด้วยนะคะ ปกปิดในส่วนของที่เราลงคอนซีลเลอร์ เสร็จแล้วหน้าเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือส่วนของการลงผิวหน้าสำหรับคนที่เป็นรอยแผลเป็นหรือเป็นรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ แล้วก็บางเบาธรรมชาติและไม่หนาจนเกินไปนะคะเขาเรียกว่าปกปิดแบบธรรมชาตินะคะฟ้าจะเริ่มแต่งหน้านะคะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวฟ้าจะเขียนคิ้วก่อนเนาะขั้นตอนนี้นะคะฟ้าอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะเพราะว่าใช้สมาธิมากๆเลยนะคะตอนนี้ฟ้าก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขียนคิ้วยากมากเลยนะคะมาทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะมาเริ่มแนะนำมาแล้วกันเนอะว่าฟ้านะคะทำยังไงถึงรอยแผลเป็นหายได้นะคะ ขอเท้าความก่อนแล้วกันเนาะหลังจากที่ฟ้ารักษาแผลเป็นที่หน้าเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนฟ้านะคะก็ ได้ทำการใช้ยาทาแผลเป็นนะคะของยี่ห้อฮีรูสกาเองนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูเรื่อยๆเนาะซึ่งในช่วงนั้นอะฟ้าใช้ปุ๊บใช่ไหมมันมีความรู้สึกว่ารอยแผลฟ้าก็หายแต่ว่าความที่มันหายคือมันเป็นรอยเล็กๆอะที่หายไอ้ส่วนรอยที่มันใหญ่ๆใช่ปะอย่างเช่นตรงหน้าผากฟ้านะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูเรื่อยๆย้ำนะคะเรื่อยๆมันไม่หายสักทีนึงฟ้านะคะก็เลย search หานะคะว่าใช้อะไรทำไมถึงหาย ฟ้านะคะก็เลยได้ไปดูพี่เอแคร์นะคะจือปากเนาะรีวิวยารักษาแผลเป็นนะคะซึ่งขอบคุณพี่เอแคร์มากเลยค่ะที่ทำคลิปดีๆให้ ทุกคนได้ดูเนาะซึ่งฟ้าก็ใช้ตามพี่เอแคร์นะคะ คือยาทาแผลเป็นยี่ห้อนี้เลย มันเป็นของ Dragon Boot นะคะอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละของยี่ห้อนี้นะคะซึ่งมันดังมากๆเลยเนาะฟ้าบอกเลยค่ะว่าหลอดเนี่ยฟ้าใช้นะคะรักษาแผลเป็นยังไม่หมดหลอดเลยคิดดูดิฟ้าใช้เท่าเมล็ดถั่วเขียวใช่ป่ะทุกคนแล้วคือมันใช้ได้นานมากๆเลยนะคะแล้วฟ้านะคะใช้เจ้าตัวนี้นะรักษาแผลเป็นอะบอกได้เลยว่ามันขึ้นอยู่กับช่วงอายุแล้วก็แล้วแต่คนด้วยนะคะว่ารอยแผลเป็นนะหายช้าหายเร็วบางคนรอยแผลเป็นหายช้ามากบางคนรอยแผลเป็นหายเร็วมากอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะแต่ส่วนตัวฟ้ารักษารอยแผลเป็นนะคะก็ใช้ระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนนะคะในการรักษารอยแผลเนาะซึ่งก็ใช้ในระยะเวลาที่ค่อนข้างไวพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าก็มีคน inbox มานะคะว่าน้องฟ้าคะคือพี่อยากเป็นแบบน้องฟ้าเลยน้ำมันกระเด็นเข้าหน้าตอนนี้รักษาแผลหายแล้วเหลือแต่รอยดำรอยแดงนะคะที่มันยังไม่หายสักทีนึงเลยทั้งๆที่พี่ก็ใช้ตามน้องแล้วแล้วพี่ก็ขึ้นหลอดที่2แล้วนะแล้วน้องฟ้าใช้กี่หลอดอะฟ้าก็บอกเขาว่าใช้แค่หลอดเดียวคือหลอดนี้ก็คือยังไม่หมดเลยค่ะพี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะสรุปใจความได้ว่าน่าจะเป็นในช่วงของอายุด้วยส่วนหนึ่งแต่งหน้าเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะโอเคทุกคนที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้านะคะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้านะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะไม่พลาดเนาะก็ถ้าใครนะคะอยากจะถามอะไรฟ้าเพิ่มเติมก็สามารถเมนใต้คลิปได้นะคะโอเคทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ